สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราสองคนจะพามากินมาลาหินครับ ถาดยักษ์เลยครับนี่ครับพี่น้อง ทำกินอีกแล้วครับทำกินมาลาหินอีกแล้วครับ แซ่บๆเลยนะครับ รสชาติก็ออกมันๆนะครับ ก่อนกินแรงผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ มามาครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
มามาครับกินด้วยกันครับ อร่อยอร่อยด้วยกันครับ มาค่ะพี่น้องค่ะกุ๊กก็กินหมูหลายชิ้นค่ะ แรงชอบกินมากเลยครับ เพราะว่ามันมีแต่ผักครับ นี่ครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ
ไม่ได้ใส่ตีนไก่ค่ะ ไม่มี ไม่ได้ออกไปข้างนอก
ใส่แต่ผักแต่เครื่องเนี้ย ยอดครับ ไม่เบื่อสักทีครับ
ถ้าพี่น้องคนไหนได้ไปเที่ยวพม่าก็ลองสั่ง กินดูนะครับ มาลาหิน
ถ้าว่าเราสองคนพูดอะไรไม่ชัดพังไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าอยู่ที่บ้านนี้ก็อยู่กันสองคน ก็พูดแต่ไทยใหญ่กันครับไม่ค่อยได้พูดไทยครับ
ถ้าอยากกิน ถ้าพี่น้องอยากกินก็สั่งแล้วก็มาทำกินได้เลยนะคะ คลิปที่ทำก็เบอร์ ลงให้ดูแล้วนะคะ
ลงให้ดูนานนะครับ
ค่ะ
เครื่องมันก็อยู่ตามร้านพม่า ร้านไทยใหญ่ครับ เราก็ซื้อเครื่องมันมา ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มครับ ถ้าชอบเค็มนิดๆก็ใส่ รสดีกับ เกลือนิดนึงครับ แต่ถ้าไม่ชอบเค็มก็พอดีเลยครับ มาใส่ผัก ผักแล้วแต่เราชอบครับ อยากใส่อะไรก็ใส่ได้ทุกอย่างครับ
มี FC ขอมาให้ทำน้ำพริกถั่วเน่ารู้ พอดีว่าเครื่องมันไม่ครบต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็ยังไม่ได้ทำให้ดูค่ะ ถ้า อยากกินจริงๆก็ เมื่อก่อนก็เคยลงไว้แล้วนะคะ คลิปหนึ่งเข้าไปดูได้เลยค่ะ ถ้าเครื่องมันไม่ครบ เรามาทำเดี๋ยวมัน <laughs> ไม่อร่อยนะคะ ทำไม่ยากแต่ว่าเครื่องมันไม่ครบยังไม่ครบค่ะ ถ้าเครื่องมันครบก็ จะมาทำให้ดูอยู่นะคะ ต้องขอโทษด้วยค่ะ
นำเนี่ยแซ่บ สุดยอดเลยครับ
เสี้ยนก็จะกรึบๆเหมือนเรากินกระดูกอ่อนเลยนะคะ เสี้ยนขาวๆ มันไม่เละ
อันนี้ต้มนานก็ไม่ได้เนาะ
ผักก็มีทุกอย่างแล้วแต่ชอบ ผักกาดขาวกะหล่ำปี แล้วก็แครอทนิดนึง แล้ว
ใส่ได้ทุกอย่างนะ ของมุ่งเลือดผักแมวอะไรอย่างเงี้ย
นี่ยังขาดอยู่นะคะ ถ้าให้มันครบยังไม่ครบ บางคนเขาจะใส่ ไข่นกกระทา ตีนไก่ปีกไก่ น้องไก่ ไส้กรอก ตามใจชอบค่ะ เราชอบกินอะไรก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ
วันนี้ฝนตกครับ ที่บ้านพี่น้องฝนตกหรือเปล่าครับ
ไม่รู้เป็นอะไร ผ้าก็ไม่ได้มืดสักหน่อย แต่ว่าฝนตกนะคะ ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดี เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ โควิดก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกวันเลยค่ะ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ ไม่อยากออกไปไหนค่ะ มีอะไรก็กินอันนั้นไปก่อน
แรงพูดจากใจจริงๆนะครับแรงรักทุกคนและ เป็นห่วงทุกคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ มี FC แรงคนหนึ่งครับแรงก็นับถือเหมือนพี่สาวคนหนึ่งครับเขาเสียชีวิตครับเมื่อวัน แรงเห็นข่าวแล้วก็ กั้นน้ำตาไม่อยู่เลยครับ ถ้าแรงได้รู้จักหรือไม่รู้จักแรงก็เสียใจด้วยครับ แรงก็รักเหมือนพี่สาวนะครับ
หายไปแค่3-4 วันไม่มาเห็นไม่เห็นคอมเมนต์
เพราะว่าเขาไม่สบายอยู่แล้วแต่ว่าเขาก็พยายามให้กำลังใจแรงมาตลอดนะครับ ไปคอมเมนต์พี่สาวคนนี้ใจดีมากครับ
เห็นแล้วตกใจเลยเนาะไม่อยากเชื่อเลย
ใช่
ถ้าไม่เห็นเราลง YouTube เขาก็ทักมาทางเพจเลยค่ะก็เคยคุยกันในเพจ
ใจหายหมดครับ
หอมงาหอมถั่วลิสงโคค่ะ
ตอนนี้ก็เราก็ ต้องดูแลตัวเองดีๆครับ พักผ่อนให้ เพียงพอ ก็ไม่ต้องคิดมากครับ แซ่บมากจริงๆครับ
ทั้งเผ็ดทั้งร้อนอร่อยมากๆเลยค่ะ
สุดยอดจริงๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับรักและเป็นห่วงทุกคนครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากครับที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้กันครับ